วันนี้มากับคุณหญิงสาย และคุณชายนิกล เอาของมาฝาก กลุ่ม มันนิ มีลำไย ลำไยนี้ของเมียหัวหน้าเผ่าน้องจินนะคะ จะชอบมากนะ มีลำไยแล้วก็ ข้าวเหนียวไก่ทอด เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ข้าวเหนียวไก่ทอดซึ่ง เผ่ามันนิจะชอบมาก พร้อมกับมันเทศ แล้วก็ ฟักทองค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ นัดเจอรถพุ่มพวง รถพุ่มพวงหรือรถพ่วง จอดคอยอยู่ละ นะคะ โอเค เราจะเจอกันแล้ว เด็กๆ น้องด้า แม่ค้า รถพุ่มพวง นะคะเดี๋ยวให้ ให้น้องเงาะมาช่วยกันเลือกนะคะ นายน้องจิน อ่าน้องจินผือมั่งบายดี บายดีนะ
ข้าวมากินก่อนเลย
เอาไอ้นั่นมาให้ เอาลำไย ชอบไหม ลำไยชอบไหมเออชอบ เนี่ยไก่ชอบไหม เออมาเอาเลยมามาเอาเลยมาเอาเลย มาเลยมาเลยเออมาเอาลำไย มาเลยน้องอยู่ทางนี้ เด็กๆมาคน ไหนอ่ะ นี่ เรียกของ
ให้แกเอา
เรียกมาเลย เรียกมาเลยเรียกมา
นี่มาเอาตา
มาเอาของเลย มาเลยมาเลยมาเลยมาเอามาเอาของนี้ก่อนมา เอาเลยน้อง นั้น กลัวมันนั้นหนาเดี๋ยวก็ฟักทองเดี๋ยวก็ไก่ทอดเนี่ยไก่เอาเลยเอามาเลยเอาไปเลยเอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
อะไรยกไปด้านนั้นเลยยกไปยกไปทางตู้เลยยก
หยอกไปเลยหยอกไปเลยอ่าหยอกไปดังทุ่งเลยน้องเดี๋ยวไปแจกกันนะ น่ารักจริงเอ่ย
มวยนู้
นี่เลยนี่อีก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 ทุ่งหนึ่งเลยสองทุ่งเลยอ่า
ไม่รู้ นี่ก็
ไม่มีผู้ชายเลยผู้ชายไปไหนหมดอ่ะ
ไม่ยัง
อ่าเรียกผู้ชายมาเลยเรียกผู้ชายมาเลย
แค่ที่เลย
หัวมันเอาไว้เลยหัวมันนั้น
ว่ามันเอาไปเลยว่ามันเอาไปเลย
หัวมัน อันนี้น้ำเปล่าเอาไปกันน้ำเปล่า
อ่าน้ำเต้าด้วย
น้ำเปล่ายกไปกันยกไปไว้เออ
ไม่ กูเต้นแก
ไว้ไหมหยอกไว้ไหม น้องหยอกไม่ไว้น้องหยอกไม่ไว้น้องหยอกไม่ไว้ค่ะ
เอาไม่อดน้อง หิวไม่ได้มั้ย
เอาเลยค่ะอ่านี่ฟักทองกินได้ไหม
กินได้
ร้อยเลย
เออได้
เนื้อแน่นเลยนี่
ครับ
เออ เออเนื้อแน่นเลยแหละมาจากหาดใหญ่ มาเรื่อยแล้วมาเรื่อยแล้วเจอเรื่อยนะ เจอเรื่อยนะ <laughs> ชื่ออะไรนะ อ่าชื่อย่าพิชยาพิชยาพิชยา อันกินแล้วเออป้าจินกินแล้วเออ <laughs> เออ เอาไปเอาไปเอาในหลอดได้เลยไปน้อง เอาไรมั่งในหลอดมาเอามา มาเอาในหลอดเลยค่ะมาเลยน้องมาเอานุ่มมาน้องมา เลยค่ะเอาเลยอ่าหยิบเลยจ้า หยิบเลยน้องหยิบเลย เออน้องเช็คไว้ด้วยนะเท่าไหร่อ่า ให้น้องเขาเลือก เอาอะไรบ้างได้เลยได้เลย มีอะไรบ้างนี่ปลาเออ
ไปโรยว่าหยุดละ
อ่านี่ไก่ ปลาภาษานี้เขาเรียกเรือ
อีกัน
น้องอันนี้แพงเลย
ฮะ
อีกัน
อีกันเหรอไก่อะ
เออ ไก่มนุษย์
อะไรนะ
มนุษย์
มนุษย์เหรอ
เออ นั่นเลยไอ้
เรียกไม่ก่อยถูกนะเอาเลยน้องหยิบเลยหยิบเลยหยิบเลย
เออ
นอกเป็นเตา
ก็มาเจ็บที่โดน
อ่าหยิบแล้วใส่ถุงนะเดี๋ยวให้เขาไปชั่ง ชั่งร่วมกันได้อ่าชั่งร่วมกันได้
มันเอาคนคุ้มคนคนคน
ร้อยไหม
นอกเป็นเตา
คนเจ้า
ร้อยไหม
นอกเป็นเตา
ร้อยไหม เออร้อย
เออ
น้องเอาไรน้องเอาลำไยเหรอคะ ไอ้ยะร้อยไหมน้อง <laughs> ร้อยชอบกินลำไยแสดงว่านะชอบกินลำไย
โอ้โห
เอาไปเลยค่ะอ่า
โอเค
โอเคเอาไปเลยไม่ปือเอาไปเลยเอาไปเลยเอาอย่างอื่นอีกไหม
ก็ฟันนักเว้ย
นี่ปลาที่เขาดิ
สวยนะป่าทูนั่นนะ
อืม
เอาไปตามไม่ปืออยากกินนะปะ
อยากปลาไปทอด
เออได้ได้
ได้ได้
เอาอยู่กินได้จุ้ง
ช่วยไหม
ลองจังนะไม่บายป่ะ
มัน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 
หืม ไม่ก่อยบายเหรอ
มันแบบกิน
เอาให้กิน
มันมัน
ไม่บายเหรอ
ไม่ได้มันก็
ไม่บายน้องจิน
อืม
อืมเป็นอะไรอ่ะ
มัน
อืม
ตัวมันบอกกัน
ตัวลุ่มๆเหรอ
อืม
อ่า
เขาเขาก็
สั่งแล้วจดไว้น้องนะเดี๋ยวพี่จ่ายเอง
เนี่ยเราบอกกันเขาเขา
เนื้อก็เป็นเขา ลูกบัวปี ให้ลูกวัวมันบอก เจอพัก
อ๋ออยากกินลูกบวบเหรอ <laughs> เด็กๆกินลูกบวบเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เจอเลยเจอเลย
น้องลองจัง
มาคือพ่อไปพัก
เออไปพัดร้อยเลยไปพัดร้อยเอาเลยน้องยิบเลย
น้องน้องเขาก็ได้ตัว
ไม่มาบ่อยเบียร์ทุกวันทุกวันไม่ได้ <laughs> ทุกวันไม่ได้ไม่เบียร์
ว่าว่าบ่อย
<laughs> มาบ่อยมาบ่อย
ว่าแม่กู
มาบ่อยมาบ่อย อ่า
แม่คืนเอง
ได้เมื่อไหร่ยังได้เมื่อไหร่ยัง น้องงั้นลองจังเลยไม่บายต้องช่วย
บอกไปสิ
เป็นเท่าไรแล้ว ลองได้ยังอ่ะโอเค ระวังจิ้มหน้าน้องเขานะ อืม อ่าเด็กๆเอาอะไรอีกบ้าง
Ibu cibkan lusin.
เด็กๆเอาอะไรอีกบ้างคะ อ่ะ
Ibu kan lusin.
น้องเอาอะไรอ่ะน้องไปดูสิน้องเอาอะไรมั่ง อ่ะเอาเลยเอาเลยไม่ซื้ออ่ะ
เอาเอาหนูไอ้ที่อันนั้นเดียว แค่เจ้าเดียวบุ
เออเอา
ไอ้ที่เพื่อนแกบอกเดียวบวกเฟซ แม่ไอ้ที่ เอาเลย
ไอ้นั้นทุ่งยี่สิบใช่ไหม
ค่ะ
อ่าโอเคน้องเอาอะไรอีกไหมเอาอะไรอีกไหม ไม่เอาเลยอ่ะยิบน้องยิบอ่ะยิบ
Ibu kan lusin. โอ้ยนี่ขนาดนั้น
อ่ะโอเค
นี่ขนาด
อีกถุงน้องอีกถุง
ไอ้เด้อ บัวไปแล้วเออ เป็นไงนี่ฮะ
ไม่เก่งถึงเก่งกี่เก่งอ่ะจ้ะ
เลยดู
นี่แม่ตัวเอง
ผีซ่า เราไม่ค่อยแข็งแรงใช่ไหม
แกนั่ง
อืม ไม่พือเอาให้ไป อ่ะโอเคไหมคะ เรียบร้อยไหม
Ayo, อยู่ไปแต่ไป กิน Bukan kau bukan yang
อืม อ๋อเพิ่งเพิ่งออกมาเหรออ่ะเอาสิเอาสิเอาเลยเอาเลย
tak Bukan rồi. Lo ini dia kan di balik. อืมไปเอาเจ้าของมือ
อ่า
Boko.
อ่ะไปเอา
Oh yan baka ito.
ไปเอาเลยเอาเลยเดี๋ยวจะไปแล้วเอา
Ewa.
เอาเลยน้องเอาเอาเลย ลูกบ่าวนี่ลูกกี่คนอ่ะ ไอ้ยะ
นี่ลูก
<laughs>
เด็กได้ลูกนั่นนู่น
เออ
น่าเป็นหานู่น
เออห้าคนเด้อ
โอ้ดูนี่เนี่ยลูกนี่ ไม่รู้ไปไหนดู
อ่า อ่าห้าคน
เอายกเอาไม้
เอาหมดหรือยัง
เอามกไม้
อ่าน้องเอาเลยมั้ง
อันนี้
น้องเอาเลยยังน้องเอาแล้วใช่ไหม
อันนี้อันนี้เจออันนี้เจอยม
อ๋อชื่อยม
เออ
อืมยมหรือยง
ลูกเบา ยม
ยมนะเออยมยม
หลักย่อม
น้ำผึ้งอย่าลืมนะถ้ามีอันเอามาให้มั่งนะ
เออเราเพิ่งดู
เออ น้ำผึ้งเดือนห้าใช่ไหม โอเค อันนี้อันนี้เป็นข้องค้าเยอะก่อนก่อนเอาไปนั่นเอาเอาอะไรนะนะเป็นสมุนไพรจะเป็นข้าวค้าวัน
อันนี้ อันนี้ไอ้เล็ก
อันไอ้ไอ้เล็กไม่เอามีแล้ว
เราอยากจะควันไปไปมั่งอ่ะ
มีเหรอ
ไม่วันนี้จ้ะ
มีเหรออยากจะฟัน ฮะ
อันว่าธิดา
อันนั้นเบอร์ไม่เบอร์ไม่มีไม่มีดิน
เขาปลูกต้นไม้
เขาปลูกต้นไม้ค่ะ
โอ้ ต้อง ใช่แต่ว่าต้องมีทีแล้วเราเบอร์ไม่มีไร
ได้ถ้ามีต้นไม้ไปคิดต้นไม้
เออไม่มีไรไม่มีไรที่ดินไม่มีไงลำบากนิดนึง
ก็ดูในเมือง